สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC นะอิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับนะสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็ต้องบอกว่าผลประกอบการของเรานะคะ ไม่ประสบความสำเร็จกันเลยทีเดียวก็ต้องขอกราบขออภัยกันด้วยนะคะ แต่ยังไงวันนี้คัดมาฝากให้อย่างแน่นอนค่ะ 2 คู่นะคะทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 นะคะก็เป็นบอลเจลีกดิวิชั่น 2 วันนี้เปลี่ยนแนวกันหน่อยเนาะมาค่อนข้างเร็วนะคะ คู่แรกค่ะเป็นคู่ระหว่าง โทชิกินะคะ SC ค่ะ พบกับทางด้านนะคะโอติตะตินิต้านะคะ คู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงตรงของบ้านเราแล้วก็คู่ที่2นะคะเป็นคู่ระหว่างนะคะเรโนฟานะคะยามากุซินะคะพบกับทางด้านนะคะเอฮิมะนะคะ เอฮิเมะ คู่นี้ก็เตะกันในเวลาเที่ยงตรงของบ้านเราเหมือนกันทั้ง2คู่วันนี้นะคะ คัดมาฝากให้นะคะ เป็นบอลเจลีกดิวิชั่น 2 แล้วก็เตะกันในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปดูกันที่ข้อมูลสถิตินะคะ ของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างโทชิกิค่ะ เตะเปิดสนามนะคะต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างโออิตะตินิต้านะคะ ก็ อยู่ในอันดับที่ 7 เจ้าบ้านอยู่ในอันดับที่ 15 เกมนี้เตะกันที่สนามนะคะคันเซกิสเตเดียมค่ะ ก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่นะ เคยเจอกันมานะคะ 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะ ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย เสมอไป 4 และก็แพ้ไป 1 นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 22 เดือนที่ 10 ปี 2023 ก็เป็นการจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันด้วยที่ 1-1 กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโทชิกินะคะ เกมในบ้านนะคะ 5 นัดหลังสุดนะก็ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าเป็นการนะคะ ชนะแค่เกมเดียวเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป3แต่นัดล่าสุดก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้นะคะ กับทางด้านโยโกฮาม่า FC นะที่ 1-0 ค่ะส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนค่ะอย่าง โออิตะนะคะตินิก้าค่ะ ก็ผลงานนะคะของทางด้านทีมเยือนนะคะ 5 นัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านส่วนใหญ่แล้วก็ยังทำผลงานได้ไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่า เกมนอกบ้านเขาชนะแค่เกมเดียวเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 ส่วนใหญ่แล้วจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอนะของทางด้านนะคะ ทีมเยือนนะแล้วก็นัดล่าสุดนะคะดันพ่ายท่านะแพ้ทางด้านนะคะชิมิสุนะคะเอสพาไปด้วยนะคะที่ 2-0 ค่ะแล้วก็เกมนี้นะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่าง โอติตะนะคะ ตินิต้าก็มาในระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างโทชิกินะคะก็มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างโออิตะนะคะเปิดเรทราคานะคะมาต่อ ทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-5ของทั้งสองเรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้นะเทคนิคนะคะของทางด้านนะทีเด็ดนะคะส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างโออิตะตินิต้านะคะเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.47 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่ราคา 2.24 แต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่ราคา 2 จุดนะคะ47 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างโออิตะตินิต้านะคะจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่าค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันส่วนนะคะทางด้านนะคะเจ้าบ้านอย่างโทชิกินะคะ เรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 2.95 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดส่วนนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้าน อย่างโทชิกิแล้วนะคะเรทราคาน้ำก็ต้องอยู่ที่เรทราคา 3.12 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 2.95 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ก็มองว่าค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านนะคะเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอณตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดมาที่เรทราคา 2.97 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านที่เด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำนะคะก็ต้องอยู่ที่เรทราคา 2.98 ณตอนนี้น้ำค่อนข้างห่างนะคะมาแค่ตังเดียวเท่านั้นเองไหลลงเนาะมาที่เรทราคา 2.97 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนเตะเข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับนะคะคู่แรกที่วันนี้อิงดาวครับมาฝากให้อิงดาวนะคะมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างโทชิกิละกันค่ะแล้วก็อย่าลืมติดปลายนวมที่สกอร์ต่ำเต็มเวลาเต็มเกมไว้ด้วยนะคะที่ นี่เดี๋ยวเขียนให้ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง นี่เลยนะคะติดต่ำไว้ด้วยสำหรับคู่นี้นะคะยังไงอิงดาวมองว่าเกมนี้น่าจะออกต่ำอย่างแน่นอนเพราะว่าเรทราคานะคะที่เขาเปิดมาให้ณตอนนี้เปิดเรทราคามานะจ่ายน้ำนะคะ ที่เรทราคาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันของทั้ง2เรทของทั้ง3เรทราคาแบบนี้ยังไงเกมนี้อิงดาวบอกว่ามีสกอร์ต่ำอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ติดปลายนวมนะคะที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยสำหรับคู่แรกของเราเนาะแล้วก็ยังไงนะคะก่อนมาเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยเนี่ยวันนี้เตะค่อนข้างเร็วอิงดาวมองว่าเรทราคาน้ำน่าจะไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ น่าจะสามารถเลือกเชียร์ได้เชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ต่อกันที่คู่ที่2กันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะคะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะเรโนฟายามากุซินะคะก็พบกับทางด้านนะคะเออิเมะนะคะเดี๋ยวเรานะไปดูกันที่นะคะข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลสถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรโนฟายามากุซินะคะอยู่ในอันดับที่10ของตารางแต่เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของด้านทีมเยือนอย่างเออิเมะนะคะที่อยู่ในอันดับที่14ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามนะคะอิชิมิไรฟ์นะคะสเตเดียมค่ะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา5นัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป1เสมอ3และก็แพ้ไป1นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่5เดือน12ปี2021ค่อนข้างที่จะหลายปีอยู่นะก็เป็นการจบลงนะคะที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่1-1กันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานนะคะของด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้าน5นัดล่าสุดของเขานะก็ถือว่ายังทำผลงานค่อนข้างที่จะยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นัดล่าสุดนะคะพ่ายท่าแพ้มาด้วยที่1-0ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเออิเมะนะคะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มนะคะ5นัดหลังสุดนะคะเกมนอกบ้านถือว่าทรงๆอยู่เพราะว่าเกมนอกบ้านเขาชนะไป3แล้วก็แพ้ไป2นัดล่าสุดสามารถเก็บชัยชนะมาได้ด้วยที่1-0แล้วก็เกมนี้นะคะทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเออิเมะค่ะพวกเขามาในระบบ 4-4-2 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างยามากุชินะคะเรโนฟายามากุชิเนาะก็มาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่าง เรโนฟายามา กุซิเนาะเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกนะคะ-5น้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่ง-5ค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้นะเทคนิคนะคะของทางด้านทีเด็ดนะคะส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเรโนฟายามาสโกซินะที่เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.35 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดส่วนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะอยู่ที่เรทราคา 2.07 แต่ณตอนนี้นะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.35 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเอเมะค่ะ เรทราคาน้ำนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 2.97 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.35 แต่ณตอนนี้นะจ๊ะน้ำค่อนข้างค่ะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา 2.97 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคา X เรทราคาคูณและเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดที่เรทราคา 3.14 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.12 แต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 3.14 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับนะคะคู่ที่2ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะถ้าจะมองว่าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเลือกเชียร์ที่หน้าทีมเยือนอย่างเออิเมะแล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่าว่า2คู่ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะอิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำนะคะ วันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างโทชิเกะนะคะ AC นะคะSC เนาะ คู่นี้นะอิงดาวขอเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะแล้วก็ติดปลายนวมนะคะที่สกอร์3เต็มเวลาเต็มเกมที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็เรทราคาเสมอไปด้วยสำหรับคู่แรกของเราเนาะแล้วก็คู่ที่2นะคะอิงดาวก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างเออิเมะค่ะ เลือกจิ้มไปที่เรทราคานะคะครึ่งลูกแล้วก็ติดไปนวมที่เรทราคาเสมอไว้ด้วยเรายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้นะคะผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดนึงละกันนะคะนี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทรรศนะบอลนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างสามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ต้องบอกว่าก่อนมาเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันด้วยแต่วันนี้น่าจะเรทราคาน้ำไม่น่าไหลเปลี่ยนไปแล้วแหละเพราะว่าบอลเตะเที่ยงวันนะคะไม่ใช่เที่ยงคืน <laughs> วันนี้มาค่อนข้างเร็วเนาะ เปลี่ยนแนวกันบ้างนะคะเพื่อเราอาจนะคะจะจับทาง บอลเจลีกได้ถูก ได้ถูกต้องนะ ถ้ามันจับทางนะคะ เป็นทางด้านบอลเจลีกถูกต้องนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาวิเคราะห์บอลเจลีกกันเลยทีเดียว อ่ะโอเคค่ะ นะคะ วันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปนะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ